โอ้โห เป็นกระแสดราม่าขึ้นเฉยเลยนะครับ หลังจากที่มีอินฟลูเขมรคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงนะ เธอเนี่ยได้ออกมาใส่ชุดออกกำลังกายแล้วโดนคนเขมรเข้าไปทัวร์ลงนะครับ หาว่าแต่งตัวโป๊ซะอย่างนั้น เธอก็เลยมีการทำแคมเปญร่วมกับเพื่อนหลายๆคนนะครับ โดยมีการใส่ชุดที่มันเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของเขมร เอามาออกกำลังกายประชดประชันกันไปซะเลย ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ มาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้ คนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งที โดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวที่มันกำลังเป็นกระแสสังคมของคนเขมรอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ต้องขอย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้สัก ห้า วันที่ผ่านมานะ มันมีอินฟูเขมรที่เป็นคนดังพอสมควรนะครับในเขมรที่ชื่อว่าใหม่มาลอส อันนี้นะไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อเธอถูกหรือเปล่านะ เธอเนี่ยได้มีการอัพรูปภาพตอนที่เธอไปฟิตเนสกับเพื่อนเธอนะครับ แล้วชุดที่เธอใส่ไปฟิตเนสเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นชุดที่ค่อนข้างจะรัดรูปฟิตปั๋ง ถึงแม้จะใส่กางเกงขายาวด้วยกันทั้งคู่ แต่ด้วยความที่มันรัดรูปแบบรัดติ้วเนี่ยเรียกได้ว่าเห็นง่ามดากหรือว่าง่ามตูดกันเลย อาจจะเรียกล่องเลยก็ว่าได้นะครับ คือมันทำให้เป็นประเด็นขึ้นมาในสังคมกัมพูชาในทันที เพราะด้วยการที่เธอเนี่ยเป็นคนดังพอสมควรมันเลยทำให้มีกระแสสังคมออกมาต่อต้านเธอนะครับว่า ทำไมเธอถึงได้แต่งตัวที่มันอุจจาดขนาดนั้น เป็นคนเขมรแท้ๆทำไมถึงไม่รักวัฒนธรรมกัมพูชา แต่งตัวแบบนี้มันไม่ใช่วัฒนธรรมกัมพูชา ซึ่งเรื่องนี้แหละมันก็เลยทำให้เธอเนี่ยโดนเพจของเขมรเป็นสิบสิบเพจเลยนะครับ เอาเธอไปแขวน แล้วก็ให้คนเนี่ยมาคอมเมนต์สาเสียเทเสียเธอเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเธอก็คงจะเครียดพอสมควรเลยนะครับ เธอก็ได้หยุดอัพรูปในการไปฟิตเนสของเธอไปสักพักหนึ่งเลยนะ เพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับสงสัยเธอจะเริ่มทำใจได้แล้ว แล้วก็เริ่มมีการกลับมาออกกำลังกายได้แล้วนะครับ แล้วก็มีการโพสต์คลิปวิดีโอเชิงประชดประชันด้วยการใส่ชุดของเขมรดั้งเดิม ในการออกกำลังกายมันซะเลยนะ โดยเป็นการใส่เหมือนกับผ้าถุงยาวๆนะครับ แค่นั้นไม่พอเนี่ยยังมีการชวนเพื่อนของเธอเนี่ยใส่ชุดเขมรดั้งเดิมไปออกกำลังกายกันด้วย แล้วแค่นั้นไม่พอนะครับ มันก็ยังมีอินฟูของเขมรหลายต่อหลายคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยออกมาทำคอนเทนต์ใส่ชุดเขมรโบราณออกกำลังกายกันเยอะแยะเต็มไปหมด ซึ่งมันก็เลยทำให้เป็นกระแสที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ออกมาอีกครั้งหนึ่งในทันที เนื่องจากอย่างที่รู้ๆกันนะครับ ชุดออกกำลังกายเนี่ยมันจะต้องใส่ชุดที่มันค่อนข้างจะทะมัดทะแมงและคล่องตัว แต่การที่เธอใส่ชุดในแบบรัดรูปแบบนั้นแล้วเธอโดนด่าแบบฟรีๆเนี่ย เธอก็คงคิดว่ามันไม่แฟร์กับเธอสักเท่าไหร่ และมันก็เป็นมาตรฐานโลกด้วยนะไอชุดอะไรแบบนี้เนี่ย ก็เลยมีการทำคอนเทนต์ออกมาเพื่อที่จะให้คนเนี่ยรู้ว่า ถ้าเธอเนี่ยใส่ชุดของเขมรโบราณมาออกกำลังกายแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหน ซึ่งก็ดูตามรูปแล้วก็ตามคลิปเลยก็แล้วกันนะครับ คือมันก็ไม่ค่อยจะถนัดสักเท่าไหร่นะ ดูแล้วก็แปลกตากันยังไงชอบกล คือจะก้มก็ก้มยาก จะวิ่งก็วิ่งลำบาก จะเล่นท่ายากอะไรก็ค่อนข้างจะไม่สะดวกนะครับ ซึ่งเธอเนี่ยก็ออกมาใส่ชุดแบบนี้แล้วก็ทำคอนเทนต์แบบนี้ เธอก็คงจะสื่อให้ทุกคนเห็นว่าการที่เธอใส่ชุดออกกำลังกายแบบแนวรัดรูปแบบนั้นเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่เธอทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว แล้วเธอก็ทำถูกต้องอยู่แล้ว ทำไมถึงต้องมาด่ามาว่าเธอด้วย ถ้าเธอใส่ชุดแบบเขมรโบราณแบบที่ทุกคนต้องการ แล้วเธอก็ไม่สามารถที่จะออกกำลังกายได้แบบเต็มที่ นี่คือชุดที่มันดูเทอะทะเต็มไปหมด คืออยากจะสื่อให้คนเขมรทุกคนเนี่ยเข้าใจ พร้อมกับเห็นภาพไปในตัวนะครับว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันจำเป็นต้องใส่ชุดแบบนั้น เพราะหลักๆที่คนเข้ามาวิจารณ์เธอเนี่ยเป็นพวกที่ไม่ออกกำลังกายและส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวบ้านชาวช่องที่แทบจะไม่ได้เข้าฟิตเนสเลยนะครับ คือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าอินฟูเขมรคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีเงินพอสมควรเลยนะ ถ้าเข้าไปใน Facebook ของเธอเนี่ยจะเห็นได้ว่า เธอนั้นมีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างจะไฮโซกันเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคนเขมรที่รวยอีกคนหนึ่งเลยนั่นแหละ ซึ่งเธอก็มีการเดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยอยู่บ่อยครั้ง สำหรับอินฟูเขมรคนนี้นะครับก็เป็นคนแรกๆที่ออกมาทำแคมเปญให้คนเขมรเนี่ยเลิกดูหนังไทยนะครับในตอนนั้นเนี่ยถ้าทุกคนยังพอจำหน้าเจ๊คนนี้ได้นะ เพียงแต่สุดท้ายด้วยการที่เธอเนี่ยอยากเป็นคนดังแล้วก็หิวแสงมันก็เลยทำให้เธอกลายเป็นโดนทัวร์ของเขมรลงเองซะอย่างนั้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นบางส่วนของคนเขมรกันหน่อยดีกว่า ว่าหลังจากที่คนเขมรเขาเห็นว่าเธอเนี่ยออกมาทำคอนเทนต์ใส่ชุดเขมรโบราณออกกำลังกายแล้วเนี่ยพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าไม่เข้าใจอินฟูเขมรสมัยนี้ พวกคุณเป็นคนของสังคมไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมสังคมบอกให้คุณนั้นปรับเปลี่ยนตัวเอง คุณถึงต้องออกมาทำคลิปประชดประชันแบบนี้ การกระทำของคุณมันคือการล้อเลียนเสื้อผ้าการแต่งกายของเขมรโบราณ แล้วทำไมเจ้าของยิมถึงได้อนุญาตให้พวกเธอมาแต่งตัวแบบนี้ในการออกกำลังกาย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอินฟูเขมรคนนี้สงสัยจะออกกำลังกายมานาน สมองคงจะเล็กกว่าตูดของเธอ เธอเลยไม่สามารถรับกับคำวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนได้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าดูก็รู้ว่าเธอต้องการที่จะทำตัวเหมือนพวกฝรั่งมังค่า สิ่งที่เรากำลังเถียงกันและสิ่งที่เธอกำลังทำมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอินฟูเขมรคนนี้เธอทำตัวไร้ค่ามากๆ ทำตัวเหมือนไม่ใช่คนเขมร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสิ่งที่เธอทำมันมากเกินไปหรือเปล่า รู้หรอกว่าต้องการประชดประชัน แต่ไม่ควรที่จะเอาวัฒนธรรมและประเพณีดั้งเดิมของเขมรมาทำเรื่องไร้สาระแบบนี้ ทุกคนที่ออกมาเตือนคุณในก่อนหน้านี้ล่ะ เขาก็แค่เป็นห่วงคุณ ไม่อยากจะให้คุณน่ะตกเป็นเป้าสายตาของพวกผู้ชายในยิมก็เท่านั้นแหละ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่แหละคือสาเหตุที่เขมรไม่ควรที่จะรับวัฒนธรรมของประเทศไทยเข้ามา วันวันหนึ่งดูแต่หนังไทยและก็ดูละครไทย และสุดท้ายก็แต่งตัวเลียนแบบพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเสียดายนะ หน้าของเธอก็ดูสวยดี แต่นิสัยเหมือนคนบ้า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าชุดที่ใส่ไปออกกำลังกายจริง ๆ มันก็มีหลายรูปแบบนะ เข้าใจอยู่ว่าคุณไม่พอใจที่ถูกคนนั้นวิพากษ์วิจารณ์ แต่คุณก็ควรเปิดใจบ้างว่าทำไมพวกเขาถึงวิจารณ์คุณแบบนั้น อย่าลืมนะว่าคุณเป็นคนเขมรและวัฒนธรรมของเขมรไม่มีอะไรแบบนี้ แล้วชุดการแต่งกายดั้งเดิมของเขมรก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอินฟูเขมรพวกนี้ไม่รู้หรอกว่ากำลังทำอะไรอยู่ พวกเธอต้องการที่จะหายอดไลค์ยอดวิวในโซเชียลมีเดียก็เท่านั้นแหละ เป็นถึงคนที่มีชื่อเสียงในสังคม แต่ไม่เคยทำประโยชน์ให้กับครอบครัวและสังคมของเขมรเลย วันๆมีแต่จะสร้างเรื่องปวดหัวให้กับคนอื่น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมอยากจะเห็นหน้าเธอที่ไม่มีเครื่องสำอางอยากจะรู้ว่าเหมือนผีหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเชื่อเถอะเดี๋ยวอินฟูคนนี้ก็จะออกมาขอโทษสังคมอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าในคลิปไม่เห็นมีคนสวยสักคน มีแต่คนหน้าผี คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าวันๆอินฟูเขมรพวกนี้คงจะไม่คิดอะไรนอกจากหมกมุ่นอยู่แต่กับเรื่องยอดไลค์และยอดวิวและคอยคิดคอนเทนต์อะไรก็ตามที่ทำให้สังคมของเขมรนั้นมันแย่ลงมากกว่านี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าในอนาคตเราจะมีคนนิสัยแบบนี้เยอะขึ้นมากกว่าเดิมเพราะเรากำลังเปิดประเทศให้คนเวียดนามนั้นเข้ามาภายในประเทศอ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับหลักๆคอมเมนต์ก็จะออกมาเป็นเอกฉันท์นะประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคือจะไม่พอใจกับพฤติกรรมของอินฟูเขมรเหล่านั้นนะครับที่ออกมาทำแคมเปญใส่ชุดเขมรโบราณแล้วก็ออกมาออกกำลังกายกันแบบนี้นะครับก็ถือว่านานาจิตตังนะครับแล้วแต่ความคิดใครความคิดมันนะแต่ถ้าถามว่าแล้วนะล่ะคิดยังไงนะก็คิดว่าจริงๆการใส่ชุดออกกำลังกายแบบนี้เนี่ยแบบรัดรูปติ้วๆแบบนี้นะครับมันก็ถือเป็นเรื่องปกติทั่วไปนะทั่วโลกเขาก็ใส่กันเพียงแต่ที่นะไปสังเกตเนี่ยรูปแรกที่มันเป็นประเด็นดราม่ามันน่าจะเป็นเพราะเธอเนี่ยดันไปแอนตูดให้กับกล้องหรือเปล่านะครับถ้าสังเกตดีๆนะ มันเลยกลายเป็นรูปเนี่ยมันออกมาแบบอุจจาตาไปนิดนึงถ้ายืนแล้วก็ไม่แอนโน่นแอนนี่เนี่ยมันอาจจะไม่มีประเด็นอะไรให้พูดถึงสักเท่าไหร่นะครับ คือไอ้ชุดแบบนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปชาวโลกหรือชาวบ้านชาวช่องเขาก็ใส่กันเป็นปกติทั่วไปแต่ที่อื่นเขาก็ไม่ค่อยจะมีดราม่ากันสักเท่าไหร่นะครับ เพราะมันก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวของแต่ละคนเขานะครับเอาจริงๆที่เมืองไทยแล้วเนี่ยตอนที่นะไปฟิตเนสนะก็เห็นหนักกว่านี้อีกนะครับแต่นะก็ถือว่ามันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของเขานะก็พยายามคิดไปในแง่ดีมากกว่ากันแล้วกันนะครับคือโอเคมันก็สวยดีอะไรโน่นนี่นั่นแต่ถ้าจะให้คิดอะไรที่มันมากกว่านี้เนี่ยก็อย่าไปคิดกันละกันนะครับพยายามลืมๆไปแล้วก็จดจ้องแต่เรื่องของการออกกำลังกายอย่างเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะครับส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยกันแล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ